ให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ
ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเราก็มาอยู่กันในช่อง BOOMDIY อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skin ทอมสัน Evo นะครับที่อยู่ในตู้นะครับ มีทั้งหมด4 skin นะ ผมเลือกสีส้มมานะครับ นี่นะครับ มันสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ และอีกตัวนึงจะเป็นซองนะครับซองยาว ไม่ใช่ซองยาว Evo นะเป็นซองยาวนี่เลยนะครับ ค่าสถานะที่ผมรีวิวเพราะว่าค่าสถานะมันดีนะ อัตราการยิง1นะครับระยะ1ลบระยะ1นะครับแต่มันก็ C1 นะครับ ถือว่าดีเลย ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันใน ที่เดิมนะครับที่เราเคย รีวิวกันบ่อยๆนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนั่นนะครับผมก็มีกิจกรรม นะครับกิจกรรมกล่องแฟชั่นเทศกาลผีนะครับท่านผู้ชม สะสมโทเค็น แลกไอเทมนะครับได้รับในร้านค้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แฟชั่นก็จะมีทั้งหมด นี่เลยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็26ถึง6พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็นี่เลยเป็นชุดนะครับ เป็นชุดเก่านะครับเป็นชุดเก่า แต่มันจะมีชุดใหม่มาผสมด้วยนะครับ น่าจะมีชุดนี้หรอมั้งชุดใหม่ ส่วนของใบหน้านะครับถือว่าเท่เลย แล้วยังมีระเบิดฟักทองด้วยนะ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับส่วนของหน้ากากนะครับเป็นส่วนของหน้ากากไม่ใช่เพ้นหน้านะ หมวกฟักทองด้วยนะครับ Airport วันฮาโลวีน นอกจากนี้ยังมีตู้กล่องสุ่ม AK นะครับ AK วันฮาโลวีน ก็โอเคนะครับอย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของด้วยนะครับเพราะถ้า ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับ พอมันอยู่กันในโซนแล้วมันรู้สึกแบบที่อยู่นะท่านผู้ชม เข้าหัวจะประมาณนี้นะครับ มันจะมีซองยาวใช่ไหม ซองยาวดู นี่เลยนะครับ พอมันอยู่พอลองยิงหัวดู มันชักแม็กช้านะ มันไม่มี reload นะครับ skin นี้ มันก็เลยช้าเป็นพิเศษนะครับ นี่หัวแตกหนึ่ง กระตุกจัดนะครับ เข้าหัวล้วน เจ๊ หัว แตก ตายคู่นะครับ สวยนะ skin นี้ skin นี้ยังไม่หมดกิจกรรมนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะมาสุ่มก็มาสุ่มได้นะครับ หัวแตก เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะ ให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ เจ้า skin ทอมสันนะครับ Evo กับ ลูกซองที่ไม่เกี่ยวอะไรกับทอมสันเลยนะครับ แต่ที่ผมรีวิวเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ค่าสถานะมันดี นะ อัดตัวก็ยับนะครับ มันก็ยับทุก skin นะครับอัดตัว ส่วนเรื่องการ reload ก็อย่างที่ผมบอกไปนะมันไม่มีนะ ถ้ามีเนี่ยมันจะ reload เร็วมากนะครับ อีกหน่อยผมอยากจะให้เขาทำแบบ reload 3เลย โหผมบอกเลยน่าจะโกงน่าดูอะ แต่สำหรับผมว่าไอ้ skin หมาชิบะซอง M1014 ชิบะดีที่สุดนะครับ แถมมีอะไรอะเอฟเฟกต์บล็อกบล็อกด้วย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชม
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ